สวัสดีค่ะ สวัสดีปีใหม่ทุกๆคนนะคะ วันนี้มาเริ่มต้นปีกันด้วยเมนูขนมที่ทำได้ง่ายๆนะคะ มีเพียงกระทะเราก็ทำได้แล้วกับเมนูขนมลูกเต๋าค่ะ ข้างในเป็นไส้ถั่วเขียวกวนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำค่ะ ไม่ยุ่งยากเลยทำง่ายมากๆ ไปดูกันค่ะ สำหรับส่วนผสมแรกนะคะ อันนี้เป็นไส้ค่ะ ไส้อันนี้จะเป็นไส้ถั่วเขียวกวนนะคะ เคยทำคลิปไว้ให้แล้วนะ วันนี้ไม่ได้ทำถั่วเขียวกวนให้ดูนะคะ เดี๋ยวจะแปะคลิปไว้ให้นะ ค่ะ สำหรับอัตราส่วนนะคะ อันนี้เดี๋ยวจะแจ้งไว้ที่คำอธิบายใต้คลิปนะคะ เพื่อนทุกคนเนี่ยสามารถคลิกลงไปดูได้ที่คำอธิบายนะคะ เมื่อเราได้ถั่วเขียวกวนมาแล้วเนี่ย เราก็นำมาปั้นก้อนกลมค่ะ ในคลิปนี้จะทำชิ้นพอดีคำนะคะ ชิ้นเล็กๆไม่ได้ใหญ่นะ ใครจะทำเป็นลูกเต๋าใหญ่ๆก็ได้นะคะ ก็ปั้นไส้ให้ใหญ่ค่ะ อันนี้ทำกินเองนะคะ เอ็มไม่ได้ชั่งน้ำหนักนะ เพื่อนๆก็กะขนาดดูค่ะ ดูขนาดไม่ให้ใหญ่เกินไป ขนาดชิ้นพอดีคำนะคะ ลูกเล็กๆแบบนี้เลยค่ะ ค่ะ เราก็ปั้นให้เป็นก้อนกลมค่ะ ค่ะ ก็ปั้นจนเสร็จให้ได้ประมาณนี้ค่ะ หลังจากนั้นเราก็นำไปแช่ตู้เย็นพักไว้ก่อนค่ะ ค่ะ อันนี้เป็นแป้งสาลีอเนกประสงค์นะคะ เพื่อนๆจะใช้เป็นยี่ห้อไหนก็ได้ค่ะ ตามด้วยน้ำตาลมะพร้าวค่ะ อันนี้ใครไม่มีน้ำตาลมะพร้าวก็ใช้น้ำตาลปี๊บ น้ำตาลโตนดก็ได้ อันนี้เป็นกะทิค่ะ ในคลิปใช้เป็นกะทิกล่องนะ แล้วก็ไข่แดงหนึ่งฟองค่ะ ในคลิปใช้เป็นเบอร์สองค่ะ แล้วก็น้ำปูนใส แล้วก็น้ำมันค่ะ เริ่มต้นนะคะ เรานำกะทินะคะ ตั้งไฟค่ะ ไฟอ่อนเลยนะคะ แล้วก็ใส่น้ำตาลลงไปค่ะ คนน้ำตาลกับกะทิให้เข้ากันนะคะ ตั้งไฟอ่อนๆเลยค่ะ เราจะตั้งเพียงแค่ให้น้ำตาลเขาละลายหมดนะคะ ค่ะ เราก็คนจนกว่าน้ำตาลจะละลาย เมื่อน้ำตาลละลายดีแล้วนะคะ ปิดไฟค่ะ หลังจากนั้นใส่น้ำปูนใสลงไปค่ะ ใส่น้ำมันลงไปแล้วคนเขาให้อุ่นนะคะ ค่ะ แล้วจึงใส่ไข่แดงค่ะ อย่าใส่ตอนที่เขาร้อนนะ เดี๋ยวไข่แดงเขาจะสุกนะคะ ใส่ไข่แดงแล้วก็คนไข่แล้วก็ส่วนผสมอื่นๆให้เข้ากันค่ะ ให้ได้ประมาณนี้เลยค่ะ หลังจากนั้นใส่แป้งลงไปค่ะ แป้งในคลิปเราไม่ได้ร่อนนะคะ เราก็คนให้เข้ากันค่ะ ในขณะที่นำแป้งและไข่ลงไปอันนี้นี่ส่วนผสมเขาจะอุ่นๆนะคะ ค่ะ เราก็คนให้เข้ากันเลย อันนี้เราสามารถตักออกมาใส่ชามนะคะ แล้วก็นวดให้เข้ากันก็ได้นะคะ ใช้มือนวดได้เลยค่ะ ค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ ค่ะ เราก็นวดให้เขาเข้ากันนะคะ ค่ะ นวดให้แป้งเขาเนียนมากขึ้นนะ ค่ะ ก็เนียนประมาณนี้ค่ะ ก็ใช้ได้แล้วค่ะ หาอะไรมาคุมไว้หน่อยก็ได้นะคะ เพื่อว่าแป้งเขาจะได้ไม่แห้งเกินไปนะ หลังจากนั้นเนี่ยแหละค่ะ เราก็หยิบแป้งขึ้นมานะคะ ชิ้นใหญ่กว่าไส้นิดนึงค่ะ ปั้นเป็นก้อนกลมแล้วก็แผ่ บางๆตามภาพเลย แล้วก็นำมาห่อค่ะ ห่อไส้แบบนี้เลยค่ะ ค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้เนาะ ใครชอบแป้งหนานะคะ ก็สามารถปั้นเป็นก้อนกลมที่ใหญ่ขึ้นก็ได้ แต่ใครชอบแป้งบางนะ ก็ปั้นเป็นก้อนเล็กๆนะคะ แล้วก็เอ่อพยายามแผ่แป้งให้บางๆนิดนึงค่ะ ค่ะ นี่แหละค่ะ เราก็หยิบแป้งขึ้นมานะ ปั้นเป็นก้อนกลม แล้วก็แผ่แป้งบางๆค่ะ แล้วก็นำไส้มาวาง แล้วก็ห่อค่ะ ค่ะ สำหรับแป้งที่เหลือเราก็สามารถเด็ดออกแบบนี้ก็ได้ค่ะ สำหรับเมนูขนมลูกเต๋านะคะ ตามคลิปเลยเราสามารถทำอยู่กับบ้านก็ได้ ไม่ต้องมีหน้าร้านนะคะ ใส่ถุงไปฝากขายก็ได้ หรือว่าใครจะทำใส่กล่องเอาไว้กินกับชากาแฟก็ได้ค่ะ ค่ะ เราก็ปั้นจนเสร็จเลยค่ะ หลังจากได้แบบนี้แล้วนะคะ หลังจากนั้นเราจะเอาไปจี่ในกระทะค่ะ ค่ะ เราก็วางนะคะ นำขนมลูกเต๋าของเราวางลงในกระทะ อันนี้ใช้ไฟอ่อนนะคะ ไฟอ่อนๆเลยนะ ไม่เช่นนั้นเนี่ย เดี๋ยวเขาจะไหม้นะคะ แล้วก็ไม่ต้องใส่ลงไปเยอะนะ ถ้าใส่ลงไปเยอะเนี่ย เราจะกลับด้านเขาไม่ทันนะคะ ตัวขนมเขาจะไหม้ก่อนนะ เนื่องจากว่าลูกเขาเล็กมากๆเลย เราต้องค่อยๆกลับทีละลูกนะคะ ค่ะ เมื่อวางลงไปแล้วเนี่ย เราก็ใช้ตะหลิวนะคะ กดลงไปนิดนึงค่ะ จัดรูปทรงเขา ค่ะ เดี๋ยวเราจะค่อยๆจี่ ค่อยๆปิ้งไปเรื่อยๆนะคะ ค่ะ เราก็เนี่ยแหละค่ะ ค่อยๆจี่ไปเรื่อยๆ ค่อยๆพลิกกลับด้านนะ ค่ะ นี่แหละค่ะ เราก็ค่อยๆจี่ไปเรื่อยๆ จี่ไปจัดรูปทรงไปค่ะ เนี่ยค่ะ เราก็ค่อยๆจัดทรงไปนะคะ ค่ะ เราจะใช้ตะหลิวนะคะ สองอันนะ เพื่อช่วยในการจัดรูปทรงของ เอ่อ ขนมนะคะ แล้วก็พลิกกลับด้านได้ง่ายขึ้นด้วยนะคะ สำหรับขนมลูกเต๋านะคะ เอ่อ เมนูนี้ทำได้ง่ายๆนะคะ เพื่อนๆไม่ยุ่งยากเนาะ เพียงแต่ว่าใจเย็นนิดนึงนะคะ ต้องใจเย็นนิดนึง ค่อยๆจี่ ค่อยๆทำไป ค่อยๆพลิกกลับด้านไป เพราะว่าเราจะต้องจี่ให้ครบทุกด้านนะคะ ให้เขาสุกทุกด้าน แล้วก็จัดรูปทรงไปด้วยนะ ใครที่ทำชิ้นใหญ่ๆนะคะ ก็จะจี่ง่ายนิดนึงนะคะ เนื่องจากว่าชิ้นเขาใหญ่เนาะ แต่ถ้าเกิดเป็นชิ้นเล็กๆพอดีคำแบบนี้เนี่ยค่ะเราก็ต้องค่อยๆทำใจเย็นๆค่ะ ค่ะ นี่แหละค่ะ ก็ค่อยๆกดเป็นรูปสี่เหลี่ยมไปเรื่อยๆค่ะ ค่ะ นี่แหละค่ะ ก็จัดทรงแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ก็เป็นรูปลูกเต๋าแล้ว จี่ให้ครบทุกด้านค่ะ สำหรับคนที่ทำขายนะคะ แนะนำให้ใช้กระทะที่เป็นกระทะเคฟเนาะ ถ้าเกิดว่ามาใครไม่มีกระทะขนมเบื้อง ไม่มีเตาขนมเบื้องนะคะ ใช้เป็นกระทะเคฟก็ได้เนาะ เพราะว่ากระทะแบบนี้นะ ข้างๆขอบข้างๆเขาสูงเกินไปนะคะ ทำให้กลับด้านขนมยากค่ะ จะไม่สะดวกนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเราทำกินเฉยๆเนี่ยก็ได้เลยค่ะ ใจเย็นๆนิดนึง อันนี้ก็สุกแล้วล่ะค่ะ อาจจะสังเกตว่ามีไหม้อยู่หนึ่งชิ้นนะคะ ไฟแรงไปนิดนึงค่ะ ค่ะ อันนี้ก็ทำเหมือนเดิมเลยค่ะ ค่ะ ค่อยๆจี่แล้วก็ค่อยๆจัดรูปทรงไปเรื่อยๆ อันนี้เราจะต้องใช้ตะหลิวสองอันนะคะ ค่ะ ชิ้นจะเล็กๆนะ ก็จะเห็นหลายๆร้านนะคะ ที่เขาทำเมนูลูกเต๋าแบบชิ้นใหญ่ๆเนาะ ก็มีขายนะคะ ใครที่ไปจังหวัดอ่างทองนะ จะมีอยู่ร้านหนึ่งที่ เอ่อ เป็นร้านที่เขาทำขนมลูกเต๋าอร่อยมากๆเลยค่ะ อยู่ในตลาดวิเศษเนาะ วิเศษชัยชาญใช่ไหม นั่นแหละค่ะ ก็ชื่อร้านอะไรนะ ไม่จำไม่ได้เหมือนกันนะคะ ร้านนั้นเขาทำขนมลูกเต๋าอร่อยมากเลย เขาขึ้นชื่ออยู่นะคะ ขนมไทย วันนี้เนี่ยเรามาทำกินกันเองนะคะ ก็วิธีการก็ไม่ได้ยุ่งยากแต่ว่าใจเย็นนิดนึงค่ะ ค่ะ เราก็ค่อยๆค่ะ ใจเย็นๆนะ จี่ไปเราก็จัดรูปทรงไปค่ะ เราก็จี่ให้ครบทุกด้านก็สุกแล้วล่ะค่ะ เป็นอีกหนึ่งเมนูซึ่ง เอ่อ อย่างที่บอกนะคะ ทำไม่ยากแล้วก็สามารถทำกินแล้วก็ทำขายสร้างอาชีพได้ด้วยนะคะ ก็ไม่ค่อยมีคนทำเนาะสำหรับขนมลูกเต๋านะคะ ทำสดแบบนี้นะคะ ค่ะ อันนี้ก็เสร็จแล้วตักใส่จานหรือภาชนะนะคะ พักเอาไว้ค่ะ หนึ่งสูตรนะคะที่ให้เนี่ย เอ่อ สามารถทำได้เยอะเลยค่ะ ใส่กระปุกได้ ใส่โหลได้โหลใหญ่ๆเลย ค่ะ อันนี้เดี๋ยวเรามาฉีกดูเนื้อด้านในกันค่ะ ค่ะ สำหรับสูตรนี้นะคะ เวลาที่ทำเสร็จใหม่ๆเนี่ย เนื้อขนมเปลือกด้านนอกเขาจะกรอบนิดๆนะคะ แล้วด้านในก็นุ่มละเอียดละมุนเลยละค่ะ ถั่วเขียวนะคะ ถ้าเกิดว่าเราปั่นเขาหลายๆรอบเนี่ย เขาก็จะละเอียดนะ เวลากวนออกมาเนื้อเขาก็จะเนียนค่ะ ค่ะ ก็เสร็จแล้วล่ะค่ะ สำหรับเมนูขนมลูกเต๋านะคะ หวังว่าจะถูกใจหลายๆคนนะคะ หากทุกคนชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งให้กันด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ